โอเคครับ สวัสดีครับยินดีก็คือช่อง The Penguin World นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map Soul RNG เหมือนเดิมนะครับทุกคนและที่วันนี้ก็จะมาทำซูมใช้ Fortune Potion 3 กับ Haste Potion 3 นะครับมารวมกันมาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคน แล้วที่ในระหว่างที่ผมไปรวมๆพวกนี้มาผมก็สุ่มของด้วยและที่ผมได้อันนี้มานะครับทุกคน Celestial นะคะทุกคน1ใน 350,000แต่ผมซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ มีเสียงเพลงหรือติดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวนึงนะทุกคน เงียบปิดก่อน โอเค นี่โอเค ทุกคน มาก็จะเป็นแบบวงกลมอยู่ด้านหลังนั้น แล้วก็จะแบบมีแอนิเมชันลอยได้ทุกคน นี่ จับอกตัวเองไว้ โอเค ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ผมก็อยากได้มานานนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ามันสวยดี โอเคทุกคน ถ้าเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคน เดี๋ยวจานนี้กันเลยนะ นี่ Fortune 3ใช้เนี่ย Haste Potion 3 craft ยากมาก โอเค ใช้เลย ใช้เลย แล้วก็ใช้ Speed Potion อีก โอ้โห ทุกคนดู Lucky Potion อีก ทุกคน โอ้โห มันจะเร็วไปไหน เร็วแบบ ดูดิปึ๊ก 1 2 3 4 5 6 เร็วกว่าธรรมดาเยอะเลย ขอให้มันได้ของดีๆเหอะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดเสียงแบบทุกคนได้ยินปะกึกกึกกึกโอ้โหรัวๆเลย มา มันมีเวลาเท่าไหร่อ่ะ Haste Potion 3 70% quick roll โอเค เดี๋ยวผมลองอันนี้ด้วยนะ ไปเอาโชคตรงนี้ด้วย บวก 0.3 ก็จริงแต่ว่า อย่างน้อยมันก็ยังบวก โอเค Haste Potion 3ประมาณ 500 วิป่ะ 500 วิก็6อ่ะ6 8 48 ใช่ป่ะ6 7 42 6 8 48 มั้ง ก็ประมาณ 8 นาทีทุกคน 8 นาทีกว่า ใช้ได้ทุกคน 8 นาที 20 วิ ส่วนนี้แล้ว Fortune Potion 3 เยอะกว่า ไหนดูในแชทสิ โอ้โห ทุกคนดู ขึ้นมารัวๆเลย แต่ว่าขอของดีนะ ขออย่างน้อยขอให้มันมีดาวขึ้นมาก็ได้ นี่ทุกคนผมได้ exotic 3อันด้วย อันนี้ผมได้บอกไปยัง อ๋อ บอกไปแล้ว บอกไปแล้วเช้าแล้วทุกคน quest ผมเสร็จยังเนี่ย โอเค ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวไล่เก็บพวก potion นะ เดี๋ยวจะดูกันว่ามันจะได้เลยไหม สิ่งที่ผมอยากได้นะ ก็ arcane ก็ได้ ขอแบบเกินล้านก็ได้ รอบเนี้ย ถ้าเกิดเกินล้านนี่จะดีใจมาก <laughs> มาดูกัน Galactic ขอ Galaxy ก็ได้ แต่ Galaxy ผมก็จะไม่ได้เห็นแล้วดิ ถ้าเกิดมันมา เพราะว่า ผมจะต้องเอาไปใส่ดิ มันจะ auto add ให้ อันนี้ sapphire 79ทำไมขึ้นแค่นี้เอง เอ้ยมันคุณอย่าเอากล้องเข้าไปใกล้กล้องเข้าไปใกล้แล้ว <laughs> อันนี้มีเสียงเพลง นะครับเดี๋ยว มันไวขนาดนี้ว่าต้องได้ของดีหน่อยไหม เก็บเหรียญดีกว่า ได้อะไรอะเซดีเลียมก็ดี อุ้ย กล้องเข้าไปใกล้ เอาตอนนี้ ส่วนไอ้แบบอะไรที่ทีมนี่ก็น่าจะอีกนานเลยก่อนจะได้ลง โอ้ แบบพวกคลิปที่มันยาวๆนี่ผมจะตัดช้ามากเลยนะ ไม่ใช่อะไร ผมเล่นอย่างเดียว <laughs> โอเค อันนี้ เดี๋ยวผมหาลองหาของ craft ดีกว่า ผมคิดอยู่ว่าจะ craft ไหนก่อนระหว่าง Galactic Channel กับ Galactic แต่ผมคิดว่านะก็ต้อง Galactic ก่อนอยู่แล้ว Galactic craft ง่ายกว่า Sub-Zero นี่ craft ง่ายสุดนะทุกคนแค่อาจจะใช้เวลาตรงที่ crystallite มันประมาณ600เยอะเกิน แล้วก็ หายากตรง Aquatic กับ Permafrost นี่แหละแต่ว่า Aquatic ผมมีอยู่แต่ผมยังไม่ใส่ เพราะว่าผมชอบ Aquatic มันอันนี้ เนี่ย เดี๋ยว <coughs> แต่มันจะไอใส่ไมค์ดิเดี๋ยวจะเสียงพุ่งไป โอเค คลิป อัดทีไร ทักมาทุกทีอะไรเนี่ย เนี่ย Aquatic ผมชอบมันเป็นน้ำน้ำดี นะในบ้านไม่มีอะไร ผมใส่ Aquatic นี่แหละไม่มีเพลง ใส่เซเที่ยวเหอะ นี่อันที่ชอบที่สุด ทุกคนอันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ มันสีส้มๆอะไรอะ เลดพีแน่เลยไม่ใช่โซล่า อ๋อ Solar Breakthrough นั่นไงนั่นไง อะไรอีก Undead ได้ดีสุดก็คือ Solar Breakthrough ตะเกีย ขอของดีๆเหอะ เนี่ย Galactic อะไร มันมาเรื่อยๆเลยแต่ว่ามันจะมาแต่ โอเคมาติดกันแบบรัวๆกระโดดไปเอาบูธอีกดีกว่าเฮ้ย บูธอันนี้หมด อ่ะกระโดดล่วงอีก บูธโชคหมดโอเค boost speed ผมไม่กล้าใช้เยอะ boost speed อันนี้เกินอ่ะ มันให้เวลามาแค่30 วิ แล้วก็อันเนี้ย มีน้อยหายาก มาก เพิ่งจะได้แต่เอ้ยอันนี้ Aquatic ไม่ก็ Nautilus อะทุกคน ที่ผมมีอยู่แล้วจะมาทำไมตั้งเยอะ นั่นไง Nautilus ใช่ไหม ใช่ Nautilus ฮะ Nautilus เสร็จแล้วก็ Undead ต่อโอ้โห ไม่ดี กระโดดไปเอาบูทแป๊บ เพิ่มโชคสักนิดสักหน่อย 0.3 มันก็ยังดี ไปทางไหนดี หน้าบึ้งหน้ายิ้มหน้ายิ้มดีกว่า ผมจะกระโดดล่วงอีก ผมจะได้200 ล้านจัง <laughs> อยากได้อาร์เอง เก็บน้ำยา ผมจะได้ไปกระโดดออบบี้ตอนไหนเนี่ยกระโดดแล้วก็ล่วงกระโดดแล้วก็ล่วง ไม่น้ำยาเฮด3สร้างมาตั้งนาน จะหายภายในแป๊บเดียวไม่ได้นะ ก่อนที่จะไปขอของดีก่อน ขอของดีอย่าเพิ่งหมด มันเริ่มช้าแล้วมันเริ่มช้าแล้ว เนี่ย ตึกตึก ถ้าเกิดใช้น้ำยาด้วย2 อัน เนี่ย ตึกตึกโอเค ใช้โชคใช้โชคอันนี้ลาโพชั่น หาของดีๆก่อนจะไปอ่ะของดีๆหนึ่งในแสนสักอันหนึ่งยังไม่มาเลยเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่1 ในแสนสักอันหนึ่งยังไม่มาได้ไงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิด1 ในแสนไม่มาก็1 ในล้านมาเลยมา <laughs> ไม่2 วิ1 วิทุกคนแล้วลองดู ช้าไปละ หมด โอเค น้ำยาหมดละ ค้ามาตั้งนาน ไม่เห็นได้เลยเลยไหนดีสุดแค่นาติรุต ไม่ เบรกทูก็ไม่ยอมเบรก อยากได้กาแล็กซี่ก็ไม่ยอมให้ โอเคตัดจบ จะตัดจบแต่ว่า รู้นะว่าอะไร เลดแบบเลมอน ใช่ไหม หรืออะไร เลดแบบพีชอ๋อ โอเคทุกคน วันนี้ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับส่วนนี้มาแล้วครับบายมีแค่นี้แหละคลิปเนี้ย ยังไม่ได้เลยเด็กเถื่อฟาจูโพชั่น3มันยังไม่หมดก็เหอะ ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะไม่ได้เลยแล้ว ทุกคน ไปนะครับ เกลือมาก แต่เราก็เล่นนาติรุแต่ว่ามันก็ มีอยู่แล้วไหม เนี่ย มันก็ไม่ได้ใส่ให้ด้วยทุกคน โอเคมาแล้วครับไป